มาออกแล้ว ขณะนี้ มูวี่สตาร์เป็นตัวนำคุณแก้วมณีเป็นตัวที่สองชัยพฤกษ์ที่สามจิระอวยชัยที่สี่ บิยอนคำแพรที่ห้าต่อเป็นดวงมรกต ที่โค้งไปสามมูวี่สตาร์เป็นตัวนำ ชัยพฤกษ์เป็นตัวที่สองคุณแก้วมณีที่สามบิยอนคอมแพร์ที่สี่ ดวงมรกตที่ห้า ต่อไปเป็น จิระอวยชัยมหาศิลป์ Best of the Year ที่โค้งไป10ออกทางตรง มูวี่ตาเป็นตัวนำบิยอนคอมแพร์เริ่มแรงทางนอกขึ้นมา อันนี้บิยอนคอมแพร์เริ่มแรงนอกตัวนำคู่มูวี่ตา คันนี้บิยอนคอมแพร์เป็นตัวคันนี้ดวงมรกตเริ่มแรงนอกมาอีกตัว คันนี้บิยอนคอมแพร์เป็นตัวนำ นี่บิยอนคอมแพร์เป็นตัวนำมูวี่ตาที่สอง ดวงมรกตที่สาม
7 2 8 7 2
มาออกแล้ว ขณะนี้ มูวี่สตาร์เป็นตัวนำคุณแก้วมณีเป็นตัวที่สองชัยพฤกษ์ที่สามจิระอวยชัยที่สี่ บิยอนคำแพรที่ห้าต่อเป็นดวงมรกต ที่โค้งไปสามมูวี่สตาร์เป็นตัวนำ ชัยพฤกษ์เป็นตัวที่สองคุณแก้วมณีที่สามบิยอนคอมแพร์ที่สี่ ดวงมรกตที่ห้า ต่อไปเป็น กีฬาอวยชัยมหาศิลป์ Best of the Year ที่โค้งไป10ออกทางตรง มูวี่ตาเป็นตัวนำบียอนคอมแพร์เริ่มแรงทางนอกขึ้นมา อันนี้บียอนคอมแพร์เริ่มแรงนอกตัวนำคู่มูวี่ตา คันนี้บียอนคอมแพร์เป็นตัวคันนี้ดวงมรกตเริ่มแรงนอกมาอีกตัว คันนี้บียอนคอมแพร์เป็นตัวนำ นี่บียอนคอมแพร์เป็นตัวนำมูวี่ตาที่สอง ดวงมรกตที่สาม
7 2 8 7 2
ใครวะเนี่ยเสื้อชมพูเสื้ออะไรนะโอ้โหด้วยโดดเลยไอ้กิม โอ้โห